ผักเนาะ จิ้ม ปั๊บ ปั๊บเอาเริ่ม
ก็สวัสดีนะครับเดี๋ยวนี้อยู่กับลุงชาติมีดีมาอวดนะครับ ที่ ครัวบรรเจิดนะฮะวันนี้ลุงชาติก็ลงพื้นที่นะครับ
อ่า
ในการที่จะเข้ามารีวิวอาหารทะเลนะครับ ของจังหวัดปัตตานีนะฮะวันนี้ลุงชาติก็จะมาสาธิตนะครับ การกินหอยนางรมนะฮะหอยสดๆนะครับของจังหวัดปัตตานีนะฮะ
ครับ
นะครับ เราก็แคะนี้ออกมานะครับ เราก็ได้เนื้อสดๆนะครับ ที่นี่ก็จะมีน้ำจิ้มนะครับสองอย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดกับ น้ำพริกเผานะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีเครื่องเคียงนะครับ ก็จะมีน้ำมะนาวนะครับ แล้วก็มีกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็กระเทียมสดแล้วก็พริกที่ขาดไม่ได้คือยอดกระถินริมรั้วนะฮะนี่คือจุดสำคัญนะครับในการทานนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ
อ่า
ตัวแรกเนี่ยเราจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะครับ ก็นำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับราดลงไปแล้วก็ใช้ช้อนส้อมจิ้มนะฮะเพื่อจะให้น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยซึมเข้าไปนะครับ อันที่สองนะครับ เราก็เอากระเทียมเจียวนะฮะ ตั้งข้างบนนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสดนะครับ คนที่ชอบเผ็ดนะครับ เราก็จะใส่พริกลงไปเพิ่มรสชาตินิดหน่อยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราฆ่าเชื้อแล้วก็ฆ่าพยาธิที่อยู่ แล้วก็ฆ่าสิ่งปลอมปนนะครับ ที่มีอันตรายนะครับ เพื่อจะให้หอยเนี่ยสุกลงไปนิดหน่อยนะครับ เติมลงไปนะครับ อ่านะครับ วิธีการทานนะครับ ไม่แนะนำให้แบ่งตัวหอยนะครับ ให้เป็นสองส่วนนะครับ เพราะบางคนเนี่ยเขาจะแบ่งตัวหอยเป็นสองส่วนนะครับ แต่ว่าของลุงชาติแนะนำก็คือ อยากจะให้เต็มคำเต็มปากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่านะครับ อืม ครับกล้องอยู่ใกล้ๆลุงชาตินะครับ ก็จะเห็นถึงความกรอบ ของเครื่องเคียง นะครับ นี่คือความสดนะครับ นี่คือความอร่อยนะครับ แล้วก็ มาหาทานได้นะครับ ที่ครัว ครัวบรรเจิดนะครับ ที่ปัตตานีนะครับ ลุงชาติบอกว่าลุงชาติให้คะแนนเต็มสิบนะครับสำหรับอาหารเมนูนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ติดตามชมในการรีวิวลงพื้นที่ของลุงชาติมีดีมาอวดว่า เราจะไปอวดนะครับ อาหารที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ